สวัสดีครับ เอฟ ซี หมวดชาย Channel แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ สิพาพี่น้อง อ่า มาล่องดักกุ้งครับ นะครับ หลังจากที่ห่างหายจาก การหาอยู่หากิน ก็โดนเติบอยู่ครับ ก็เป็นช่วงที่ อ่าเป็นการฟื้นฟูร่างกายครับช่วงนี้ นะครับก็พักไปโดนอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ ก็สภาพร่างกายกับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็สิมาลอง ดักกุ้งเบิ้งครับ นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งไม้ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นบ่อครับเนี่ย แต่น้ำก็แห้งแล้วครับเนี่ยน้ำก็แห้ง แต่ว่าจักสิมีกุ้งบ่ดูครับเนี่ย เพราะว่าแต่ว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยมีกุ้งครับแต่ว่าปีนี้ยังบ่เคยได้ลองใส่จักเทื่อครับ ว่าสิมาลองใส่ ก็สิใส่ นี่ครับ ที่ใส่ไว้ อันนี้ในป่าเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันแดดมันร้อนหลายครับ ถ้ามีกุ้งน่าจะเข้าอยู่ในป่าเนี่ยแหละครับ นะครับนี่สภาพ นะครับ น้ำก็ลดหลายแล้วครับใกล้สิแห้งแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์เฮาดักครับ นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ดัก มีอยู่สองหลังครับเนี่ย เอามาสองหลัง บ่แม่นเอามาสองหลังดอกมันมีแค่สองหลังครับ ที่ดักกุ้ง นะครับ โอ้ยยังครับ เหยื่อก็สิเป็น นี่ครับเหยื่อ มัดเรียบร้อยแล้วครับ นะครับเป็น ไอ อาหารปลาดุกครับ เป็นอาหารปลาดุก อันนี้ก็มัก เรียบร้อยครับใส่เรียบร้อยแล้วครับพร้อม พร้อมดักแล้วนะครับสองหลัง จักสิเป็นยังไงครับจักสิหมานหรือบ่หมาน เอาเดี๋ยวจะใส่ให้พี่น้องได้เบิ้งเลยครับ สองหลังเนี่ยในป่านี่แหละ ป่าหญ้าเนี่ยครับนี่ ป่าหญ้านี่แหละ ใส่ ใส่ไว้ ทางนี้อันนึงแล้วก็ ฟังไก่กันนึงครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับพี่น้อง
ใส่เหยื่อ มัดเหยื่อไว้นี่แหละครับ
ต้องมัด นี่ต้องมัดด้วยครับอย่าลืมมัดด้วยครับ แต่ลืมมัดแล้ว ยังเข่ากับอยู่ครับยกมาเนี่ยหลุดมดเลยครับ น้ำตื้นครับ น้ำตื้นผมว่าเป็นยังเดี๋ยวสิล่องไปก่อนถ่วมปากอยู่ พอได้ถ่วมปากอยู่ นี่แหละสิว่างไปทางนี้แหละ ถ่วมบ่ อู้ถ่วมอยู่พี่น้อง อู้น้ำก็ห่อน น้ำห่อน อุ้ย น้ำ เดี๋ยวเอาหญ้ามาปก เอาหญ้ามาปกจักหน่อยครับ นี่ละดึงเอาหญ้านี่ละมาปกเอา ครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็หกโมงแลงแล้วครับแต่ว่าแดดบ่ทันได้ลงครับ ก็ สิพาพี่น้องมายามกุ้งครับ ว่าสิเป็นจังไดครับสิมีโตบ่ครับ ถ้าบ่มีโตก็เดี๋ยวสิย้ายไปลงไอ้ น้ำลึกเบิ่งเพื่อจะถือปลาครับ แต่นี่ก็สิลองเบิ่งก่อน ไป ลุ้นน้ำกันว่าสิมีโตบ่ครับ โอ้น้ำร้อนครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยเป็นจังไดครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยบ่ค่อยมีครับกุ้งฝอยน้อยๆนะครับ บ่ค่อยมีครับกุ้งน้อย บ่ค่อยติดปานใด เดี๋ยวสิไปฟังหม่องใหม่ โอ้ย โอ้ยทับ บ่ถึก โอ้พี่น้อง โอ้ คือหน่อยแท้ ฝอยอีหลีครับกุ้งฝอยอีหลีเดี๋ยวย้ายหม่องครับ โอ้ย ครับพี่น้อง มาเบิ่งที่ดักกุ้งไว้หมู่บ้านครับอันนี้ถิ่มไว้ค้างคืนครับว่าจะถึกหยังบ่ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าจะเป็นจังได กุ้งเนี่ยบ่ค่อยถึก แต่ว่าปลามันสิถึกบ่ครับ เบิ่งปลาน้อย ถึกบ่ ได้หยังบ่อุ๊ย สิมีหยังเกิดขึ้นบ่ ว้ายได้กระปูต้น กุ้งถึกอยู่น้อยนึงครับ อืม ถึกบ่หลาย กุ้งมีอยู่น้อยหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สอง นี่ครับพี่น้อง หลังที่สองว่างไว้มุมนี้ครับ หัวมุมนี้มันลึก อืม ถือปลาน้อย นี่ครับ ถือปลาน้อยอยู่ เอา นี่ครับ พอได้ปนอยู่ครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวปนแล้วล่ะ สองหลัง อืม เอา สำหรับเช้านี้ก็ คงสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ